ค่ะสวัสดี
พองนะคะพองพองเด้อ
ครับผม
เราจะลงรถนะคะ
มันก็สิลงรถ
โอ้ยเนาะเมื่อยห้างเมื่อยแห้งบ่น้อยเนาะ
แห้งมือแห้ง เดินได้ขี่รถ
เนาะ
แล้วเดินขี่ไอ้ก่อนคำ
คันน้อยคันน้อย
ครับ มาจากไหนไปจากไหนนะครับ
อืม อ๋อ
อ๋อ มาหาป้าเตือนไหมจ้ะ
ฮะ
หาเลขของป้าเตือน
อ๋อมาจาก
ป้าเตือนไหม
มาตามป้าเตือน
จ้ะ
ไปตามมาแล้วเมื่อเช้านี่
ตามเลขป้าเตือนไปแล้วบ่พ้อเพิ่นไหมจ้ะ
แต่เราไม่เจอ
จ้ะไม่เจอ
ป้าเตือน
มิดซีรีเนาะ
ครับเพิ่นไปสูบน้ำใส่นา
อืม ค่ะ
บ่
เขาสิตายแรงแล้ว
บ่โอ้ยแรง
ค่ะ
ทั้งพุ่นแรงทั้งพุ่นแรงบ่
คักเนาะ บ่บ่ค่ะเขางามงาม
บ่แรงค่ะตกซุมื้อค่ะ
เอาน้ำมาให้เพิ่นหน่อยเด้อ
จ้า
<laughs>
เดี๋ยวสิส่งมาให้ดอก
สิไล่
เออเอาน้ำมาปล่อยใส่น้าป้าเตือนนี่น้าเรา
สิไล่มาอยู่ค่ะไล่ฝน
ค่ะ
ค่ะ
สิตายแล้ว
เนาะ
ค่ะ
เขาแดงจริงครึ่งแล้ว
ค่ะ
อ่า
เราฝันแม่นคักเนาะโอ้ยฝัน
ฝันแม่นตัว
แม่นค่ะ
จังไรนี่ 46แหม
งวดที่ผ่านมามันฝันได้ตัวเดียวเนาะ
46 เต็มๆ
แม่นค่ะ
ค่ะ
46เม็ดเดียวบอกบ่ต้องกลับความเด้
แอดมิน
ค่ะ
แม่นค่ะแอดมินก็ได้ตามคือกัน
ครับ แม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
งวดก่อนเนี่ยมาทายอยู่เด้
งวด
ตามอยู่
ครับ
ได้มาถ่ายอยู่
ทายค่ะเพจพระรวยก็ทาย
บัดนี้ FC ก็ท่า
ค่ะ
ถ้าเขาถามบ่
มณีก็ทาย
ท่าค่ะบัดนี้เราไปหามื้อเช้าบ่พ้อเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยมาถามทีมงานก็คืออ้ายพ่องๆนั่นล่ะ
ครับ
ผู้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
ไปได้มาแล้ว
ได้มาแล้วแม่นบ่
ครับ ตามความฝันเพิ่น
ค่ะ
เราฝันว่าจั่งใดเนาะบัดนี้
ฝันว่า อิหยังล่ะ คนหามโลงศพบ่
อื
ครับหามโลงศพ
ม
นะครับ
เพิ่นหามลง
หามโลงศพ
ครับ หามโลงศพ เพิ่นก็ตีตัวเลข
หามไปไหนหามไปวัดหรือหามไปไหนคะ
หามไปใส่บ่ว่าหามแม่เราหามจังได๋นี่ล่ะในความฝันเราเนี่ยนะ
อืม
ตามความฝันได้ปานใดนะครับ
ค่ะ
เป็น
อาจจะเสียงดังหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
ค่ะแบบ
อาจจะเสียงดังหน่อยนึง
บ้านติดถนนเนาะ
จัดเป็นงานเลยบ่จัดเป็นงานศพ
ครับ บอกว่าเป็นงานครับฝันเห็นคนหามโลงศพ ครับ
อ๋อค่ะ
หาแม่เรานี่ล่ะหามศพแม่นี่ล่ะ
อ๋อ
ระวังสัตว์นะ
แต่ความเป็นจริงแม่เพิ่นเสียแล้วบ่
ครับเสียไปแล้ว
เสียไปแล้ว
อ๋อแม่เพิ่นเสียแล้วเนาะค่ะอันนี้เพิ่นฝันเห็นเนาะค่ะ
ครับ ฝันเห็น
อืม
ตีว่าจั่งใดล่ะบัดนี้ฝันว่าหามโลงศพนี่
มันตีให้ตัวเดียวเท่านั้นเด้
แค้นๆอีกแล้ว
ครับ
อืม
ตีให้ตัวเดียวแค่น จดได้พี่น้อง
จดไว้จดไว้
จดได้จดได้
เราจดไว้แหม
ครับ
ค่ะ
เอาไม่ใหญ่เตี้ยๆใส่ปากกาดินสอจังนี่ เอาปากกาดินสอเนาะไม่ใหญ่เตี้ยๆมาเด้อ
เตรียมแล้วบ่
เตรียมค่ะเตรียม
ครับเตรียมไม่ใหญ่เตี้ยๆนี่ ดินสอปากกามานะครับ
เดี๋ยว
จด
FC บ่เห็นเนาะ
ครับ
FC สิบ่เห็นสิถามอีกล่ะ
ครับดีถาม
บ่ลงตัวเลขให้ว่าซั้นสิว่าอยู่
แมน ลงคลิปไม่เห็นเขียนตัวเลขเลยเห็นปะ
ค่ะ
ครับ เขียนกายากบ่เขียนกายากนะครับ
บ่เขียนก็ยากแม่น
เขียนก็เสียวถึก AI จับนะครับเนาะถึกปิดช่อง
ค่ะ
ถึกปิดช่อง
ส่องโดนหลายก็ถูกอีกผิดอีกบัดนี้
ครับ กล้องจี้ตัวเลขโดนก็บ่ได้
ค่ะ
นะครับถึกปิดช่องอีก
FC ก็อยากได้แม่นบ่ล่ะ FC ก็อยากได้ตัวเลขห่าลางเทื่อก็ได้
แม่น ครับป้าเตือนฝันแม่นนะครับ
ฝันสั้นๆนี่บ่ค่ะ
ฝันสั่นๆเนาะฝันบ่ฝันยาวดี
โอ้
นะครับ
ป้าเตือนป้าเตียน
ครับป้าเตือน ป้าเตือน ความฝัน
ฝันหามโลงศพ
ครับฝันโลงศพนะครับ อ้าวจดได้ยัง
ป้าเตือน
เลาตีเลขแม่นเดะเนาะ
ตีเลขแม่นอยู่เด้
งวดก่อนก็ฝันจั่งไรว่าซั้นเว้าบ่ได้
ครับ ครับฝันว่าได้นะครับเอาตัวเลขไปรวดแล้วว่า
แต่ว่าหั้น เอาตัวเลขไปโลด 46ว่าซั้น
ครับ 46ตัวเดียว บ่ต้องกลับแล้วว่า
ค่ะ ค่ะงวดที่แล้วตัวเดียวแข็งๆนะคะเนาะ
ครับ46ตัวเดียวแข็งๆวันนี้ เตรียมเขียน4
4มาอีกแล้ว
ครับ0 4
4 404
ครับ2ตัวตัดเอาเลย
อืม
ครับ
มีส่ำนี้หนึ่งเนาะ
นี่ซ้ำนี่ครับ
0440ส่ำนี้หนึ่ง
ซ้ำนี่
404แล้วก็04เนาะค่ะ
ครับ
40พร้อมเขียนโลด40อันนั้น 04
0440 เท่านั้นแหละ44
อ๋อ40
ยัง
ฟ้าว
ครับ
หนักแล้วเดะ
นี่ปัจจุบันหลังจากแล้วฝันตัวนี้แล้วปล่อยตัวเลข404แล้ว เพิ่นมาฝันอีกว่าที่นี่
ฝันอีก
แม่น
ฝันว่าจั่งใดน้อบัดนี้เนาะ
ฝันว่าเพิ่นว่าพระใหม่มาบวชว่าที่นี่
พระใหม่มาบวช
บวชแล้วก็ พระใหม่มาบวช มาโปรยทานโปรยทาน
โอ้ฝันดีเนาะ
ครับบัดนี้แล้วก็โปรยทานแล้วก็โกยเอาแต่เงินเพิ่น
บ่โอ้
โกยเอา
อืม
สิถูก
โกยเอาโกยเอา
เลขนี้สิเข้าแล้วล่ะ
โกยเอาแล้วว่าโกยเอาจนว่าเต็ม กระเป๋าเต็มกระตา
บ่
ฝันเนี่ยหลังจากปล่อย404แล้วเด้
ค่ะ
แล้วก็ฝันอีกมื้อนึงฝันว่า ฝันจะโกยเอาเงิน นะครับพี่น้องพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วพร้อมสิเบิ่งแล้วค่ะ
เอา นี่
อืม
เดี๋ยวสิว่าช้า
ตัวเลขป้าเตือนนะคะเนาะ
ว่าจะใส่อีกนี่แหละครับ
จ้ะ 404 0440แล้วก็44เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันคือบ่ได้เป้เขียนหนึ่ง
ก็บ่หลายตัว บ่หลายตัวมีส่ำนี้
ชัดบ่พี่น้องชัดบ่
ชัดอยู่ค่ะ
ชัดบ่
ชัดอยู่เนาะชัดอยู่เนาะ
แสดงว่าเลขป้าเตือนสิเข้าอีกแน่นอนเนาะ
ครับ
คิดเบิ่งว่า
เลขป้าเตือนนี่อยากรู้ว่าเขามาจากงวดแล้วค่ะ
7งวดซ้อน
7งวดงวดนี้เป็นงวดที่8เนาะค่ะ
นี่เป็นงวดที่ 8ครับ 7 งวดซ้อนเลยเด้
งวดที่8เนาะค่ะงวดนี้ฝันก็ฝันสั้นๆเนาะค่ะเนาะตัวเลขก็ตีไม่เยอะนะคะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เน้นเน้นแข็งๆของป้าเตียน
ปากกาอีกเนี่ย
วงกลมให้บ่
ครับ
โอ
ปากกาอีกเนี่ยเพิ่นนั้น
้
อันเลขมากเพิ่นอีก
บ่
ครับ
อ๋อ
เลขมากเด้อ
อ๋อเลขมัก
เลขมากเลขชอบอีกตัวนึง จากนั้นพี่น้องไงหนวกหู
แนวบ้านติดถนนเนาะ
ครับบ้านติดถนนก็ดีอย่างนึงบ่ดีอย่างนึง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ดีที่มีราคาบ่ดีหนวกหู
ค่ะ
แต่ก็นอนหลับอยู่
ครับ เอา
4 2
งามบ่
อืม
งามเด้อจ้ะแดงจึ่งครึ่งแหม
แดงจึงครึ่งบ่ครับเอานี่
ค่ะ เนี่ย โอ้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ เพิ่มอีกตัวเนาะค่ะ 42
ครับ แล้วว่า ถามเราอยู่ว่า42มาจากไส
ค่ะ
แล้วก็ว่านั่นเด้42ตัวแล้วว่าน่ะ
อ๋อ
แม่นบวกกันก็เป็นสองโอ้
ครับ ก็เลยเอาเป็น42
เออแล้วก็กันไว้หมดตัวนี้
ครับแล้วกันมาให้
อากันไว้หมดเลย
เรียกว่าหลายตัวเด้
ค่ะ
มีอยู่ชุดเดียวนี่
404
นี่ละมีอยู่แค่นี้
ค่ะ
เอา สองตัวก็พี่น้องก็ตัดเอาเองเด้อนี่ละ
ค่ะ
ความฝันของป้าเตือน
ค่ะ
ป้าเตือนแผงพระ ครับ กดไลค์แคปไว้เลยนะครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับความฝันของป้าเตือนเข้ามาแล้ว7งวดซ้อน
ค่ะแคปไว้แคปไว้
ค่ะงวดนี้คืองวดที่แปด
นะครับ งวดที่8นะครับ
ค่ะ
งวด46เจ้ามือเพิ่งใจเงินแล้วไว้นี่
อ๋อ
ครับ
FC ผู้ใดที่มาเบิ่งแล้วก็ว่าบ่เข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อค่ะของป้าเตือนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เข้าทุกงวดเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วก็ไปถ่ายทำอยู่เนาะค่ะ
ไปอยู่ไปอยู่
ไปค่ะงวดนี้ก็ตามต่อให้ค่ะ
ครับผมก็ให้เพิ่น
เกือบบ่ได้ตาม
ค่ะ
เบิ่งให้จบเนาะจบคลิป
ค่ะ
เบิ่งให้จบค่ะ
นะครับ เบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้อง FC
หาลาง
ค่ะ
จะได้ครบทุกตัว
เทื่อก็ หาลางเทื่อก็เบิ่งตัวเลขเนาะ
ครับ
บ่ทันได้ได้ปานใดก็ว่าบ่เห็นลงเลขหาลางเทื่อก็ได้
ไม่เห็นตัวเลขเลยพะนะใช่ไหมแล้วเจ้าเบิ่งแป๊บเดียวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
นะครับ บางเที่ยเพิ่นรูดไปเด้
รูดเอา
รูดหาแล้วบ่เห็นตัวเลข
ค่ะ
ค่ะ
บางเที่ยมันก็อยู่ในช่องนึง คลิปบ่เกิน10นาทีแล้วพี่น้องเอ้ยอดสมอดสาเบิ่งแป๊บเดียว
เนาะ
ค่ะ
นะครับ
ให้กำลังใจเนาะแอดมินเนาะค่ะ
ครับแอดมินท่านเสียเวลาเป็น เครื่องมือเป็น
อ๋อ เดิน
ค่ะ
ชั่วโมง 2ชั่วโมงนะครับเนาะ
ทางมาก็ไกล แม่นบ่ค่ะ
อันนี้เพิ่นมาจากไอ้สุรินทร์พุ่น
สุรินทร์
ค่ะ
ครับจากสุรินทร์
เพชรพารวยก็
จากสุรินทร์เนาะค่ะ
อันนี้ก็จากสุรินทร์เนาะสีขอ
แต่ว่า สุรินทร์คือกัน
แอดมานีแอดมานีก็พุ่นครับติดชายแดน
สาขา
ค่ะ
แม่นไกล
กัมพูชาพุ่น
สังขะ
กว่าหมู่เดะนี่
ครับจอมพระพุ่น
แอดมินีน่ะไกลกว่าหมู่พู้น
ค่ะ
ไกลกว่าหมู่ นะครับ
ติดช่องจอม
ครับผม
เอาไม่ใช่ แอดมณีนี่อยู่สังขะเนาะ
สังขะ
สาขา
เพชรพารวยนี่อยู่สนมค่ะ
อยู่สนมบ่โอ้นึกว่าอยู่
ค่ะสนม
บ่แม่นสีขอเนาะ
สีขอ
ค่ะสนม
ครับผมอยู่สนม
อ๋ออำเภอสนมตัวนี้
ค่ะอำเภอสนม
สุรินทร์นะครับเนาะฝากให้กำลังใจ สู่ช่องเด้อนะครับผม FC ที่ได้ติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานเราทุกช่องนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์
จ้ะ
กดกำลังใจให้กับทุกช่องด้วยนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนจากกันไปนะครับแคปแคปแคป
ค่ะอีกรอบนึง
แคปๆ FC แค
แคป
เนาะค่ะเนาะ
ปเด้อ
หนึ่ง
ตัวเลข
นะคะนะ
แคปสองแคปสามโอเคครั
จ้า
บ
ค่ะอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณอายพ่องๆนะคะเนาะ
อ้ายพ่องๆหลายๆ
ครับ
ที่
จ้า
ผม
เอาตัวเลขมาให้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ครับหาหนึ่งพอเด้อ
ค่ะ
หาหนึ่ง
ครับ
<laughs>
จ้า
ค่ะ